สวัสดีครับมาดู แม่เหล็กสำหรับรถขุด Backhoe นะฮะตัวนี้ ใส่ PT ตั้งแต่120ถึง200ได้เลยนะครับสลัก80มิลห่างหู33เซน นะฮะ ถ้าใส่ PT 120ก็ต้องใส่บูท ช่วงนี้นะฮะ นี่นะครับ แม่เหล็กตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง นี้นะครับตามนี้เลยนะฮะ วัดให้ลูกค้าดูเลยนะครับเมตร 20นะ120เซนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง120เซน ความหนาอยู่ที่ โดยประมาณนะครับ25เซน นะ25ถึงนูนที่สุดก็ประมาณ30เซน นะครับ มีมอเตอร์มาให้ด้วยนะครับ มาทั้งเซตเลย เป็น Made in Japan เลยนะฮะ ตัวนี้มาครบๆเลยนะครับ มีตัว ปั๊มปั่นมีอะไรมาให้พร้อมเลย นะฮะมีมอเตอร์ นี่มีสายไฟ3เฟส นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับ ของมาใหม่หายากนะลูกค้าสนใจก็ต้องรีบโทรเข้ามานะครับ มีกล่อง control ให้ด้วยนะครับมีกล่องมีตู้ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ นี่นะฮะ มีเป็นอุปกรณ์มาทั้งเซตเลยนะฮะตัวนี้มาครบๆเลย นะฮะ เดิมๆสวยๆนะครับครบๆ มีฐานล่าง มีพัดลมระบาย นะมีสายไฟตัดมานะครับ เอา Backhoe ลงมาหิ้วดูหน่อย นะครับมีอุปกรณ์มาครบเลย นานๆจะมีมาทีตัวนี้ ใจเลยหิ้วดูแล้วก็ยกดูหน่อย ยกดูข้างล่างนะ ใส่รูนี่ไหมใส่รูนี่ไหม นี่ เอา น่าจะได้นะ เดี๋ยวเรามายกดู ช่วงล่างนะ อ่ะยกเลย นี่เราใช้ BC ตัวนี้เราใช้ BC 70 75 เท่านั้นเองนะ ยกนี่ เราดูช่วงล่างกันนะครับ ดูเพจล่าง สวยๆเลยนะครับ มาเดิมๆของหายากนะตัวนี้ นานๆจะมาครบๆที ถ้าท่านใดก็ลอง สนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe นี่นะครับ